สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากของดรโจดิสเพนซานะครับเขาได้พูดเรื่องของต่อมพีเนียลโดยต้นฉบับของคลิปนะครับชื่อว่าดรโจ d i s เพนซา Powerful p i n e n a l Gland Activation Ancient Secret Reveal หรือถ้าแปลเรเร็วก็คือการเปิดการทำงานของต่อมพีเนียล ความลับโบราณได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วสำหรับคลิปนี้มาจากช่องที่ชื่อว่า Good Wife นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาต้องขอแจ้งสักหน่อยนะครับเพราะว่าได้รับการทักท้วงมาจากเพื่อนสมาชิกในช่องก็คือคำว่า pineal gland หรือที่เรียกว่าต่อม pineal เนี่ยถ้าไปเปิดหาชื่ออ่านในภาษาไทยใน Google นะครับเขาก็จะเขียนว่าต่อม p i นี a l ตอนที่แปลเนี่ยผมก็ลังเลเหมือนกันว่าจะใช้คำว่าต่อมไพเนียลตามใน Google ที่เป็นภาษาไทยหรือว่าจะใช้คำว่าต่อมพีเนียลตามเสียงที่ดรโจเป็นผู้ออกนะครับสุดท้ายก็เลือกใช้คำว่าต่อมพีเนียลนะครับก็แจ้งให้ทราบไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อมพีเนียลหรือต่อมไพเนียลมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับสำหรับต่อมพีเนียลเนี่ยมันมาจากคำว่า พายโคนหรือจะแปลว่าลูกสนก็ได้คือลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายๆลูกสนนะครับในเมืองไทยผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าเอาละครับก็เกริ่นพอหอมปากหอมคอกันแค่นี้นะครับเรามาฟังเนื้อหากันได้เลยคุณอาจคิดได้ว่าต่อมพีเนียลเปรียบเสมือนอุปกรณ์รับสัญ,ญญาณวิทยุต่อมพีเนียลเป็นต่อมขนาดจิว๋วที่อยู่แถวหลังลำคอและด้านหลังศีรษะ หน้าที่หลักของมันในโลกสามมิติคือการผลิตสารสื่อประสาทสองตัวที่เรียกว่าเซโรโทนินและเมลาโทนินที่จริงมันยังมีหน้าที่อย่างอื่นอีกซึ่งเราจะมาคุยกันในเรื่องนั้นครับเอาละครับชั่วขณะที่คุณตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้าและดวงตาได้เปิดออกความยาวคลื่นของแสงที่มองเห็นได้จะถูกรับเข้ามาที่ดวงตาของคุณ ความยาวคลื่นของแสงได้ตกกระทบไปที่เส้นประสาทต,ตาและเส้นประสาทต,ตาก็ได้ส่งสัญญาณต่อไปยังนิวเคลียสซึ่งก็ได้ส่งต่อไปยังพื้นที่อีกส่วนของสมองแล้วทันใดนั้นตอมพิเนียลก็ได้รับสัญญาณเพื่อการผลิตสารเคมีที่เรียกว่าเซโรโทนินเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทในตอนกลางวันสมองของเราได้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ารูปแบบของคลื่นเบตา้า แล้วเราก็อยู่ในสภาวะของการตื่นตัวเรารับรู้ว่าเรามีร่างกายรับรู้สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆร,รับรู้เรื่องการเวลาแล้วพอตอนเย็นเมื่อแสงหมดลงในตอนที่เริ่มมืดเมื่อไม่หลงเหลือความยาวคลื่นของแสงอีกต่อไปตอมพิเนียลก็ปิดการทำงานเซโรโทนินก็หยุดหลังแล้วมันจะกลายเป็นสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนินได้หลั่งออกมาแทน เมลาโทนินคือสารสื่อประสาทต,ตอนกลางคืนและเมลาโทนินจะเปลี่ยนขึ้นสมองของเราให้กลายเป็นอัลฟาและต่อมาก็เป็นเทต้าและที่สุดก็คือเดลตานั่นคือการนอนหลับที่มีคุณภาพพูดง่ายๆก็คือเซโรโทนินปลุกให้เราตื่นและเมลาโทนินก็ทำให้เราหลับสิ่งเหล่านี้คือการทำงานที่เรียกง่ายๆว่านาฬิกาชีวภาพ โดยเกี่ยวข้องกับตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างไรก็ตามยังมีระบบที่แฝงตัวอยู่ในสมองในตอนที่ตอมพีเนียลได้เปิดการทำงานมันมีคริสตัลขนาดจิ๋วอยู่ในนั้นเรียกว่าแคลไซด์คริสตัลซึ่งก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตคริสตัลมันมีลักษณะเป็นผลึกมีหหน้าบ้าง8ดหน้าบ้างแล้วมันก็ซ้อนติดกันขึ้นไป ผมพบงานวิจัยที่แสดงว่าต่อมพเนียลมีคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาเลยเมื่อต่อมพีเนียลเปิดการทำงานคริสตัลขนาดเล็กจ้อยพวกนั้นก็จะเริ่มกระพริบและมันเริ่มสร้างกระแสไฟฟ้าและเมื่อเป็นเช่นนั้นมันจะอ่อนไหวต่อความถี่เป็นอย่างมากแต่ไม่ใช่ความถี่ของแสงหรอกนะครับแสงจำเป็นต้องผ่านดวงตาผ่านประสาทสัมผัสเมื่อต่อมพเนียลทำงานมันจึงจะเริ่มรับความถี่ที่ไม่ได้มาจากประสาทสัมผัส และแปลงความถี่เหล่านั้นซึ่งความถี่ที่ว่านี้มันได้นำพาข้อมูลติดมาด้วยแล้วมันก็เปลี่ยนความถี่ให้กลายเป็นภาพที่ลึกหลําสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือคนคนนั้นจะเกิดยานทัศนะภายในนั่นคือสาเหตุที่มันถูกเรียกว่าเป็นตาที่สามและยานทัศนะข้างในนี่แหละจะกลายเป็นของจริงมากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดที่คุณได้เคยมีประสบการณ์มาในโลกแบบสามมิติ นี่คือช่วงคลื่นความถี่ที่ต่ำมากๆแต่ก็เป็นความถี่ที่เร็วมากๆด้วยแล้วทันใดนั้นตอมพิเนียลก็จะสร้างเมตาโบไลต์และตัวเมลาโทนินเองก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและตอนนี้เมื่อตอมพิเนียลทำงานอนุพันธ์ของเมลาโทนินก็ยิ่งสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังเพื่อให้เกิดการเยียวยาในร่างกายของคุณมันจะช่วยให้คุณต่อต้านมะเรง็ง ต่อต้านการสูงวัยต่อต้านโรคหัวใจต่อต้านโรคหลอดเลือดต่อต้านอาการผิดปกติของระบบประสาทต่อต้านอาการอักเสบและต่อต้านจุลินทรีย์ถ้าคุณเอาโมเลกุลของมันมาบิดเป็นเกลียวคุณจะได้เบนโซไดอะเซพีนซึ่งมีสรรพคุณเหมือนแวลเลียมยาคลายเครียดเมลาโทนินจะช่วยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายได้คุณจะรู้สึกสบายมากๆ แล้วศูนย์เพื่อการเอาตัวรอดก็จะถูกปิดการทำงานเพราะนั่นคือสิ่งที่เบนโซไดอเซพีนทำคุณจะรู้สึกผ่อนคลายและมันได้สร้างสารเคมีที่ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะนิ่งสงบเพราะนั่นคือตอนที่3าศูนย์พลังงานแรกได้หยุดการทำงานคุณจะสูญแรงขับทางเพศความอยากอาหารความลุ่มหลงในสภาพแวดล้อมร่างกายไม่ใช่จิตใจอีกต่อไปมันไม่ได้ขับดันเราอีกแล้ว แล้วตอนนี้คุณก็สามารถมีความฝันโดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับร่างกายอีกต่อไปมันสร้างสารเคมีที่ค้นพบในแบบเดียวกับป้าไหลไฟฟ้าระบบประสาทได้แผ่ขยายตัวออกไปสมองของคุณได้ถูกเปิดสวิตช์และมีพลังงานปริมาณมากและการสร้างสารเคมีที่เรียกว่าไดเมทิลทริปตามีนซึ่งเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ล้ลนประสาท แล้วสมองของคุณก็จะได้รับภาพจากโลกอื่นที่เป็นความจริงมากกว่าในโลกกายภาพแห่งนี้เมื่อเราเปิดการทำงานของระบบที่ว่านี้เพื่อให้เราได้ตระหนักว่าตัวของเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เป็นไปในแนวระนาบแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ระหว่างมิติคุณต้องการเพียงแค่หนึ่งประสบการณ์เท่านั้นก็จะไม่กลับไปเป็นคนเดิมได้อีกต่อไปเพราะคุณได้ตระหนักว่า โลกทั้งหมดที่คุณเห็นนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก็ได้มีหลักการที่เกี่ยวกับชีวภาพและเป็นหลักการสำคัญที่เรียกว่าการบริจาคให้หมายถึงธรรมชาติจะไม่ละทิ้งสิ่งใดไปเปล่าๆหลักการของธรรมชาติก็คือหากคุณไม่ใช้มันคุณก็จะสูญเสียมันไปใช่ไหมถามว่าทำไมเราถึงได้มี DNA 98.5%ที่ไม่ใช้แล้วมันยังไม่หายไปละ่ะ ทำไมเราถึงได้มีต่อมนี้แล้วยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มศักยภาพทําไมมันจึงอยู่ที่นั่นทําไมเราถึงได้มีสมองขนาดใหญ่และไม่นํามาใช้ประโยชน์นั่นเพราะมีระบบที่กําลังรอคอยเพื่อจะเปิดการทํางานอยู่มันคือแง่มุมอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราดังนั้นใช่มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากและใช่มันต้องใช้ความตั้งใจยอย่างยิ่งยวดแต่ก็เช่นเดียวกันกันกบสิ่งอื่นๆเมื่อระบบได้ถูกเปิดออก ทุกคนจะพูดเป็นอย่างเดียวว่ามันคุ้มค่าต่อความเพียรพยายามอย่างมากเมื่อเราเริ่มการเคลื่อนของน้ำไขสันหลังก็จะมีซิลเลียซึ่งเป็นขนเล็กๆที่อยู่ปลายของต่อมพีเนียลพอน้ำไขสันหลังเริ่มเคลื่อนไปที่สมองผ่านทางโพรงมันจะสัมผัสเข้ากับขนเหล่านี้ในตอนที่คุณสูดหายใจและกลั้นเอาไว้เท่ากับในตอนนั้นคุณได้นำน้ำไขสันหลังไปสัมผัสกับคริสตัล และจากงานวิจัยก็ได้ค้นพบว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์เฟียโซอิเล็กทริกหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเมื่อคุณได้บีบอัดคริสตัลเหล่านี้การบีบอัดจะทำให้เกิดกลไกาการเค้นจนกลายเป็นประจุฟไฟฟ้าและมันก็จะเริ่มส่องแสงพร้อมแล้วสำหรับการรับข้อมูลก็เหมือนหน้าปัดวิทยุนั่นแหละครับที่มันจะเริ่มรับข้อมูลและเปลี่ยนให้เป็นภาพซึ่งคุณต้องอยู่ตรงนั้นสักพักเมื่อมันเกิดขึ้น และมันจะเป็นประสบการณ์ที่ใหญ่โตมากคุณคิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องของคนอียิปต์เป็นเรื่องทั้งหมดแล้วหรือไม่หรอกครับงานวิจัยของเราได้แสดงผลว่าเมื่อระบบได้ถูกเปิดออกในสมองสมองส่วนลิมบิกทั้งหมดจะเหมือนติดไฟมันทำงานอย่างยิ่งยวดแล้วระบบลิมบิกที่ว่าคืออะไรกันมันก็คือตอมพีเนียลตอมพิทูอิตาลีตอมทารามัสต,ตอมไฮโปทารามัส คอปัสคาลอซัมพวกมันเหล่านี้คือฮิปโอขนาดเล็กที่อยู่ข้างใต้ฮิปโปแคมปัสรวมทั้งอะมิกดาลาด้วยทั้งหมดนั้นคือเคลือข่ายที่เป็นดั่งดวงตาของฮอรัสซึ่งเป็นรูปที่คล้ายด้านข้างของสมองงานวิจัยได้ค้นพบว่าเมื่อสมองส่วนลิมบิกได้เปิดออกซึ่งเป็นเรื่องเดียวกับที่ชาวอียิปต์ได้รู้ว่าสมองส่วนคิดคือสถาปนิกมันเป็นดีไซเนอร์เพื่อออกแบบระบบเหล่านี้ มันคือผู้สร้างที่ถูกออกแบบมาด้วยสมองส่วนคิดและถอยออกมาเพื่อยินยอมให้ระบบได้ทำการเชื่อมต่อกับพลังงานและแปลเปลี่ยนไปสู่ประสบการณ์ที่ดื่มดำที่จริงผมคิดว่ามีความลับมากมายของชาวอียิปต์ที่ไม่เคยถูกกล่าวขานแน่นอนสำหรับพวกเขาพระเจ้ามีอยู่จริงฟาโรมีการเชื่อมต่อกับพระเจ้าจริงและพวกเขาก็คือจุดเริ่มต้นในการเข้าถึงโลกอื่นและผมคิดว่า นั่นแหละครับคือพลังที่อยู่เบื้องหลังวัฒนธรรมเอาละครับเนื้อหาสั้นๆก็มีประมาณนี้คุณอาจจะสังเกตว่าดรโจพูดถึงเรื่องความหัศจรรย์ของต่อมพีเนียลนะครับแต่ไม่ได้บอกวิธีการทําไว้ด้วยก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสําหรับคนที่ติดตามงานของดรโจนั่นคือให้คุณทําสมาธิไม่ว่าจะเป็นแบบการทําโดยการฟังเสียงเพลงและมีคนพูดไกด์หรือว่าจะเป็นการทําสมาธิแบบของชาวพุทธเราก็ได้ สำหรับชาวพุทธนะครับให้เน้นไปที่เรื่องของการทำสมถะภาวนาซึ่งสิ่งที่ดรโจพูดว่ามันจะไปสู่มิติอื่นนั่นก็คือนิมิตในทางพุทธนั่นเองแต่ก็อย่าไปยึดติดกับนิมิตมากละครับโดยสรุปก็คือดรโจได้บอกว่าพวกเราทั้งหลายนะครับมีเครื่องมือมากมายที่อยู่ในตัวเองที่พร้อมจะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตและต้องเป็นเราเองนะครับที่ภาคเพียรและฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง คลิปนี้เป็นเพียงคลิปที่สั้นๆเพื่อมาช่วยย้ำเตือนนะครับเนื่องจากในช่องผมเนี่ยมีเนื้อหายาวๆมากอยู่แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีนะครับ